เราทำบุญในขณะที่ภัยพิบัติหรือว่าวิกฤตนะ คนทั่วๆไป ก็ใจฝ่อ ใจหดหู่ใจห่อเหี่ยว เพราะมันถูก ข่าวว่าโรคระบาดเนี่ยโอ๊ย คนโน้นจังหวัดโน้นโดยเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลทุกวันทุกวันนะ คือไปให้ข่าวหรือว่าไปออกข่าวอย่างนั้นนะบ่อยๆคนมันก็ยิ่งใจหดหู่ห่อเหี่ยวนะ การที่ เราจะสู้กับภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรา ส่งใจหรือเรามุ่งแต่ไปตามสื่อ ตามที่เขากำหนด แล้วเราไม่ถอนตัวกลับมาทำในสิ่งที่ เห็นแล้วปลื้มเป็นบุญ ใจมันชุ่มชื่นเบิกบาน คือถ้าเราคิดตรงกันข้าม มันก็เหมือนกับเราออกรบ สู้กับข้าศึก ข้าศึกก็คือนี่แหละ ข้าศึกที่มันมีความทุกข์ความกังวลอยู่ในใจเนี่ย เราชนะได้ด้วย การที่ไม่ต้องไป หมกมุ่นนะไม่ต้องเอาใจไปหมกมุ่น ถ้าอย่างนี้นะ ท่านทั้งหลายที่ ได้ยินได้ฟังได้ร่วมบุญนะ ให้คิดตรงกันข้าม กับการที่จะต้องไปหมกมุ่นกับการที่จะต้องให้ใจเราหดหู่ห่อเหี่ยว กับข่าวสาร ที่มันมีทุกวันนะถ้าอย่างนี้แล้ว ความสำเร็จหรือว่าใจเราที่จะเอาชนะอุปสรรคนะก็ชื่อว่า ได้แน่นอนนะแล้ว ก็ดีใจว่าวันนี้ท่านทั้งหลายได้ เอาชนะ ความตระหนี่เอาชนะ ความหดหู่ห่อเหี่ยวด้วยการทำบุญแล้วก็ปลื้มในบุญ พอได้ทำบุญ ก็จะมีบุญคุ้มครองรักษาคือมีพระคุ้มครองรักษาเพราะว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐ